ความจริงที่ถูกซ่อนไว้และภาพลวงตาของความอ่อนโยน ใครจะรู้ว่าจู่ๆคุณยายข้างบ้านที่ดูสดใส เป็นมิตรกับทุกคน จะกลายเป็นฆาตกรสุดโหด ที่หั่นร่างคนไปต้มซุป ซ้ำร้ายยังเคยเอาซุปมาแจกให้คนในตึกกินด้วย คดีปริศนาสถานโลก คุณยายฆาตกร ฆ่าหั่น สิบเอ็ด ศพ ก่อนจะไปชมคลิปขอกำลังใจจากทุกคนครับ กด subscribe ช่องอีจัน The Series และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ นี่คือภาพของชีวิตปกติในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซีย ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทักทายเพื่อนบ้านยามเช้า และเชื่อมั่นว่าความปลอดภัยคือสิ่งพื้นฐาน แต่ภายใต้ความสงบสุขนั้น มีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่ ความลับที่ปกปิดโดยหญิงชราคนหนึ่ง ที่ทุกคนรู้จักในฐานะยายทามาร่า คุณยายทามาร่า แซมโซโนวา วัย หกสิบแปด ปี หญิงชราธรรมดาธรรมดา ที่มีภาพลักษณ์เป็นคุณยายใจดี เป็นผู้สูงอายุที่ควรได้รับความเคารพและความช่วยเหลือ แต่เมื่อเวลาผ่านไป อะไรบางอย่างในตัวเธอก็เปลี่ยนไป จากเพื่อนบ้านกลายไปเป็นฆาตกร และจากหญิงชราผู้โดดเดี่ยว เป็นยายชราฆาตกร แฝงตัวอยู่ในรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนโยน และไร้พิษภัยที่สุด จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญนี้ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบห้า กล้องวงจรปิดจับภาพหญิงชราวัย หกสิบแปด ปี ทามาร่า แซมโซโนวา กำลังลากถุงขยะขนาดใหญ่ ที่ดูหนักอึ้งและมีรูปร่างแปลกๆ ออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของเธอ ภาพของหญิงชราที่เดินอย่างเชื่องช้า อาจจะไม่ได้ทำให้เราสงสัยอะไร แต่ถ้ามองดูจริงๆแล้ว ถุงใบนั้นมีลักษณะที่น่าสงสัยจนทำให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์ต้องแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ และได้พบกับความจริงอันน่าสะพรึงกลัว แท้ที่จริงแล้วคุณยายคนนั้นไม่ได้กำลังขนขยะทั่วๆไปเพื่อไปทิ้ง แต่ในถุงขยะนั้นเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของเพื่อนมนุษย์ ชิ้นส่วนอวัยวะที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนที่ตำรวจจะสืบทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นชิ้นส่วนของวาเลนตินายูลาโนวาเพื่อนบ้านวัย เจ็ดสิบเก้า ปีของเธอเอง การจับกุมทามาร่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่น่าตกใจ ตำรวจบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ และความรู้สึกที่พวกเขาได้รับ คือกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นโลหะบางอย่าง พวกเขาพบร่องรอยคราบเลือดตามพื้นและผนังทุกซอกทุกมุมของบ้านที่เคยเป็นที่พักพิงของคุณยายคนหนึ่ง บัดนี้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมแห่งความตาย แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือการค้นพบไดอารี่สีดำของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นว่าภายใต้รอยยิ้มของหญิงชรานั้น มีความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึงซ่อนอยู่ ภายในไดอารี่มรณะเล่มนั้น ทามาร่าได้บันทึกเรื่องราวการฆาตกรรมของเธออย่างละเอียด เธอไม่ได้เพียงแค่เขียนถึงเหยื่อรายล่าสุด แต่ยังรวมถึงเหยื่ออีกหลายรายที่ตำรวจไม่เคยรู้มาก่อน เธอเขียนไว้ว่า ฉันฆ่าเพื่อนสนิทของฉัน ตัดหัวเขาและหั่นศพเป็นชิ้นเล็กๆ รวมแล้วมีผู้ที่เป็นเหยื่อของเธอทั้งหมด สิบเอ็ด ราย หนึ่งในนั้นมีรายชื่อของอเล็กเซ สามีของเธอรวมอยู่ด้วย หลังจากตำรวจได้ข้อมูลจากไดอารี่มาแล้ว ก็ออกตามหาร่างของผู้เสียชีวิตคนอื่นๆที่ถูกระบุไว้ในนั้น แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เคยมีรายงานว่าตำรวจเจอร่างของเหยื่อคนไหนอีกเลย ยกเว้นร่างเดียวคือวาเลนตินายูลาโนวาที่เป็นเหยื่อรายล่าสุด และร่างของเธอถูกพบว่าซุกอยู่ในถุงขยะทิ้งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพียงเท่านั้น ตำรวจสืบสวนลึกลงไปในอดีตของเธอ พวกเขาพบว่าคุณยายทามาร่าเคยเป็นพนักงานโรงแรม และแต่งงานกับสามีอเล็กเซ แต่สามีของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่ปี สองพันห้า ตำรวจสันนิษฐานว่าการหายตัวไปของสามีเธออาจจะเป็นเหยื่อรายแรก จุดแตกหักของชีวิตที่เคยปกติ คือการที่ความโดดเดี่ยวและความผิดหวังได้เข้ามากัดกินจิตใจของเธอ เปลี่ยนความอ่อนโยนให้เป็นความเย็นชา เปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความบ้าคลั่ง เพื่อนบ้านเล่าว่าเธอเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ มักจะพูดจาหยาบคายและก้าวร้าว ซึ่งทำให้ทุกคนเริ่มห่างเหินจากเธอ เธอถูกขับไล่ออกจากกลุ่มเพื่อนบ้าน และต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ความรู้สึกนี้อาจเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นความเกลียดชัง จนกระทั่งหญิงชราที่เคยอ่อนโยน กลับกลายมาเป็นผู้ล่า ผู้ที่เห็นชีวิตมนุษย์ไม่ต่างจากชิ้นเนื้อที่พร้อมจะถูกหั่น คุณยายทามาร่าได้เปิดให้คนภายนอกเข้ามาเช่าห้องที่เธอเป็นเจ้าของอยู่ จนกระทั่งในปี สองพันสาม เธอทะเลาะกับผู้เช่ารายหนึ่ง อายุ สี่สิบสี่ ปี และนั่นก็เป็นเหยื่ออีกหนึ่งราย ที่เธอฆ่าแล้วก็ซุกร่างในถุงขยะ ก่อนจะโยนทิ้งอย่างไม่ไยดี ในไดอารี่ของเธอได้เล่าวิธีการที่โหดเหี้ยมและน่าตกใจสุดๆเอาไว้ว่าการสังหารผู้เช่ารายนี้ของเธอเริ่มต้นด้วยการวางยานอนหลับก่อนและเมื่อปลิดชีพเหยื่อรายนี้แล้วเธอนำชิ้นส่วนไปต้มและกินอวัยวะภายในของเขาและยังเขียนไว้ในไดอารี่อีกว่าเธอชอบส่วนของปอดมากที่สุด ลองจินตนาการดูว่าคนที่คุณเคยทักทายทุกเช้าคนที่คุณเคยยิ้มให้คนที่คุณคิดว่าไม่มีทางทำร้ายใครได้แท้จริงแล้วคือฆาตกรที่ซ่อนตัวอยู่และอาชญากรรมของเธอนั้นโหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ความรู้สึกของเพื่อนบ้านหลังจากได้รู้ความจริงของคุณยายมรณะแล้วคือความขยะแขยงอย่างสุดซึ้งพวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับฆาตกรได้ยินเสียงผิดปกติได้กลิ่นเหม็นโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่านั่นคือกลิ่นของความตาย ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่การเห็นปีศาจตรงหน้าแต่อยู่ที่การที่เราไม่รู้ว่าใครคือปีศาจโดยเฉพาะเมื่อปีศาจนั้นอยู่ในคราบของคุณยายผู้ใจดี หลังจากตำรวจเจอหลักฐานทั้งหมดแล้วก็พาคุณยายทามาร่าไปดำเนินการทางคดีทันทีที่ศาลเขตฟรุตเซ ที่นั่นคุณยายทามาร่ายังมีท่าทีไม่สำนึกในสิ่งที่เธอได้ทำลงไปนักข่าวและสื่อมากมายตามไปทำข่าวเธอที่นั่น จนมาถึงจังหวะหนึ่งในระหว่างการพาตัวคุณยายเข้าไปสู่ห้องฝากขัง ก็ได้เกิดภาพการส่งจูบนี้ขึ้นมาพร้อมสีหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มของเธอยิ่งเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดในความไม่หวาดกลัวต่อกฎหมายของเธอเข้าไปอีกมัดตัวคุณยายจนไม่เหลือช่องทางให้ดิ้นได้ คดีของคุณยายทามาร่ากลายเป็นเรื่องราวโด่งดังไปทั่วทั้งรัสเซียเพราะฉากหน้าที่น่าตกตะลึงประกอบกับวิธีการฆ่าและการจัดการศพที่เธอทำด้วยตัวคนเดียวประกอบกับการที่มีสื่อท้องถิ่นประโคมข่าวว่าหลังจากเธอหั่นเพื่อนบ้านออกเป็นชิ้นๆแล้วเธอนำชิ้นส่วนเหล่านั้นไปต้มซุปและแจกจ่ายให้คนในตึกเดียวกับเธอได้ชิมด้วยแม้เรื่องนี้จะไม่มีมูลความจริงหรือหลักฐานจากตำรวจเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อประกอบเข้ากับปัจจัยหลายๆอย่างมันกลับทำให้ทั้งโลกหวาดกลัวเธอยิ่งขึ้นไปอีก ท้ายที่สุดแล้วการพิจารณาคดีได้ข้อสรุปว่าทามาร่า ซัมโซโนวาไม่ได้มีสติสัมปชัญญะที่พร้อมจะขึ้นศาลเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตและถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช นี่คือบทสรุปที่ชวนให้ขนลุกฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุดอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่คนชั่วร้ายแต่อาจเป็นคนที่มีจิตใจแตกสลายจนยากจะเข้าใจ การลงทัณฑ์ที่ไม่ได้อาจเป็นการลงโทษในแบบที่สังคมคาดหวังและทิ้งคำถามไว้ว่าความโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นนี้มีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ การพิจารณาคดีของเธอเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก ขณะที่เธอถูกคุมขังอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชภายใต้การคุ้มกันอย่างเข้มงวด เธอสารภาพกับตำรวจว่าได้ฆาตกรรมวาเลนตินายูลาโนวาแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยว่าศีรษะของเธออยู่ที่ไหน จนกระทั่งตำรวจตามไปเจอ คุณยายทามาร่าประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนและตำรวจว่าฉันมีความผิดฉันสมควรได้รับการลงโทษก่อนจะส่งจูบให้นักข่าวในห้องพิจารณาคดี เธอกล่าวต่อผู้พิพากษาที่กำลังซักถามเธอว่า ฉันเตรียมตัวขึ้นศาลมาหลายสิบปีแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นโดยเจตนาฉันรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้คดีฆาตกรรมล่าสุดนี้ทำให้ฉันต้องปิดฉากคดีนี้ลง ผู้พิพากษาบอกว่าศาลถูกขอให้จับกุมคุณในข้อหาฆาตกรรมของคุณคุณคิดเห็นอย่างไร คุณยายทามาร่าตอบอย่างไม่มีท่าทีหวาดกลัวว่าคุณตัดสินใจเองเถอะศาลท้ายที่สุดแล้วฉันมีความผิดและสมควรได้รับการลงโทษเมื่อศาลบอกกับเธอว่าเธอจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตคุณยายสุดอำมหิตกลับยิ้มและปรบมือให้กับคำพูดนั้น เรื่องราวของทามาร่า แซมโซโนวาจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งความน่าสะพรึงกลัวที่สุดอาจซ่อนอยู่ในบ้านที่เราอาศัยอยู่อยู่ในตัวคนที่เราคิดว่าเรารู้จักดีที่สุดและบางครั้งรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดอาจซ่อนความมืดมิดที่ยากจะจินตนาการไว้ข้างใน อาชญากรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ กด Subscribe ช่องอีจัน The Series เพื่อติดตามสารคดีอาชญากรรม แกะแผนสืบตามรอยล่าท้าชนอาชญากร ของตำรวจฝีมือเก๋าที่คลี่ทุกคดีที่มีเงื่อนงำ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ